โรงเรียนบ้านกรูดหนองออก ยินดีต้อนรับคณะกรรมการผู้มาประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ข้อมูลโรงเรียนดังต่อไปนี้ครับ โรงเรียนบ้านกรูดหนองออกตั้งอยู่ณหมู่ที่ 11 บ้านกรูด ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เปิดสอน 2 ระดับ ระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา มีนักเรียนทั้งสิ้น 169 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 ท่านดังนี้ครับ นายธานินทร์สำรวน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางรัตนาพร ชัยดิษฐ์ ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้างานบุคคล นายชัยยา เนาประเสริฐ ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้างานบริหารทั่วไป นางน้ำเพชร เนาประเสริฐ ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้างานงบประมาณ นางเกษมศรี เอี่ยมชัยภูมิ ครูชำนาญการ ผู้ช่วยงานบุคคล นางสาวพิมรินลดา กินเส่ง ครูคศ1ผู้ช่วยงานวิชาการ นาย Hemmarach Sruangsombut ครูคศ1ผู้ช่วยงานวิชาการ นางจริยา ชาติวีรัตนไตย ครูคศ1ผู้ช่วยงานงบประมาณ นางสาวเบญจวรรณ ธูปกิ่ง ครูคศ1ผู้ช่วยงานบริหารทั่วไป นายอนุชิต อินเลิศ ครูคศ1หัวหน้างานวิชาการ นางสาวนิชนันท์ สอนกลาง ครูคศ1ผู้ช่วยงานงบประมาณ นายสกลเกียรติ สนนอก ครูผู้ช่วย ผู้ช่วยงานบุคคลและงานงบประมาณ นางสาวนิธิวดี ยนต์จอหอ ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ ผู้ช่วยงานบริหารทั่วไป และนางสาวจิราวรรณ บัวสำราญ เจ้าหน้าที่ธุรการ การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมถึงภารกิจหลักของสถานศึกษา และผู้ที่มีส่วนร่วมทุกคน มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มและการพัฒนาหลักสูตร 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน มีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีหลายวิธี และออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนาและก็ส่งเสริมในการสนับสนุนการใช้สื่อและนวัตกรรมของครู นำเทคโนโลยีมาใช้ในการช่วยการจัดการเรียนการสอนและเผยแพร่สื่อทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปของคุณครู นอกจากนี้ครูและนักเรียนยังสามารถกำหนดที่จะใช้สื่อนวัตกรรมได้อย่างเหมาะกับช่วงวัย และบรรลุเป้าประสงค์ของการเรียนการสอน 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ และ 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ยกระดับคุณภาพการศึกษา การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของครู มีการออกนิเทศและติดตามอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC และให้ครูได้มีโอกาสได้นำเสนอผลงานของตัวเอง นอกจากนี้ยังนำผลไปแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา เพื่อยกระดับการศึกษาต่อไปในอนาคต 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการกระจายอำนาจงานทั้ง 4 ฝ่ายให้กับบุคลากรในโรงเรียนที่มีความรู้ความสามารถ และเชี่ยวชาญชำนาญงานเฉพาะเรื่อง ตามประสบการณ์ที่สั่งสมมายาวนาน เพื่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีของการบริหารจัดการภายในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านกรูดหนองออก และนอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้กับคุณครูรุ่นใหม่ไฟแรง ขึ้นมาทำหน้าที่เป็นหัวหน้างาน โดยเฉพาะงานวิชาการที่ต้องอาศัยกระบวนการ ความรู้ ความสามารถ และเทคโนโลยี นวัตกรรม เข้ามาผลักดันผลการศึกษาและกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน การประชุมชี้แจงบุคลากรและก็มอบหมายงาน นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมสนับสนุนและประสานงานจากเครือข่ายผู้ปกครอง การจัดกิจกรรมช่วยเหลือนักเรียน การติดตามและประเมินผล รวมถึงการรายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อนำไปปรับปรุงและแก้ไขในอนาคต 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา นอกจากนี้ท่านผู้อำนวยการธานินทร์สำรวนยังได้ส่งเสริมและสนับสนุน Best Practice ของโรงเรียนบ้านกรูดหนองออก ในการต่อยอดไปเป็นอาชีพให้กับนักเรียนได้ นั่นก็คือการทำคุกกี้และเบเกอรี่ของโรงเรียน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารจัดการสถานศึกษาโดยมีกลยุทธ์ มีเครื่องมือและนวัตกรรมบริหารเชิงรุก มีการริเริ่มพัฒนา จัดวางตัวบุคลากรเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีแผนพัฒนาให้สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา บริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นชุมชนหรือเครือข่ายอื่น ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อเข้ามาพัฒนาการเรียนรู้ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและภาคีเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา การให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน งานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน นอกจากนี้ยังเป็นการเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้อยู่คู่กับชุมชนและโรงเรียนตลอดไปอย่างยั่งยืน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้มาพัฒนาและมีการปฏิบัติจริง มีการติดตามและประเมินผล รายงานปรับปรุงนวัตกรรม และนำผลนั้นไปใช้ในการพัฒนางาน พัฒนาครู และพัฒนาสถานศึกษาต่อไป
โรงเรียนบ้านกรูดหนองออกของเรา เป็นแหล่งศึกษาคุณธรรมชั้นนำ คำขวัญดูเด่นเรียนดี มีวินัยใจซื่อสัตย์เคร่งครัดคุณธรรม โรงเรียนบ้านกรูดหนองออกเรานั้น น้ำเงินและเหลืองของเราภูมิใจ เมื่อใดสะบัดโบกธงประจันทุกใจเราไม่หวั่นร่วมสร้างสรรค์สู้ไป บ้านกรูดหนองออกศูนย์รวมจิตใจโรงเรียนของเรา บ้านกรูดหนองออกสู้ไปก้าวไกลโรงเรียนของเรา โรงเรียนบ้านกรูดหนองออกของเรา โรงเรียนบ้านกรูดหนองออกของเรา โรงเรียนบ้านกรูดหนองออกของเราของเรา โรงเรียนบ้านกรูดหนองออกของเรา เป็นแหล่งศึกษาคุณธรรมชั้นนำ คำขวัญดูเด่นเรียนดี มีวินัยใจซื่อสัตย์เคร่งครัดคุณธรรม โรงเรียนบ้านกรูดหนองออกเรานั้น น้ำเงินและเหลืองของเราภูมิใจ เมื่อใดสะบัดโบกธงประจันทุกใจเราไม่หวั่นร่วมสร้างสรรค์สู้ไป บ้านกรูดหนองออกศูนย์รวมจิตใจโรงเรียนของเรา บ้านกรูดหนองออกสู้ไปก้าวไกลโรงเรียนของเรา